ข้อ สี่ นะครับ ข้อ สี่ โจทย์คือ sin สาม เอ็กซ์ ส่วน tan ห้า เอ็กซ์ เราจะหาอนุพันธ์มันทีนี้เราอาจจะสังเกตพบความคล้ายคลึงระหว่างข้อ สอง เมื่อกี้ ข้อ สอง เมื่อกี้ที่เป็น sin ส่วน tan แล้วเราพยายามแยกส่วนของฟังก์ชัน tan มาตัดกับ sin เพราะเรารู้ว่า tan คือ sin ส่วน cos ใช่ไหมครับ ทีนี้ข้อนี้เนี่ยมันจะมีความเรียกว่าอะไรไม่ใช่ยุ่งยากแต่ว่ามีมีสิ่งที่อาจจะถูกหลอกสักหน่อยนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ข้อเมื่อกี้นี้มันตัดกันได้ เพราะว่าข้างในมันเป็น x เหมือนกันนะครับ แต่ว่าข้อเนี้ยข้างในของทั้ง sin และ tan เนี่ยมันเป็น สาม เอ็กซ์ กับ ห้า เอ็กซ์ ถ้าเราพยายามกระจายให้คล้ายกับข้อเมื่อกี้นี้ เราจะพบว่ามันมี sin สาม เอ็กซ์ หารด้วยที่เป็นเศษส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็ sin ห้า เอ็กซ์ ส่วน cos ห้า เอ็กซ์ โอเคไหมครับ จะเห็นว่าก้อนเนี้ยก็ก็เป็น sin ก้อนนี้ก็เป็น sin ดังนั้นหลายคนที่ไม่ค่อยแม่นยำนักก็จะพยายามไปตัดมัน โอเคไหมครับ ตอนทำลิมิตเราก็รู้สึกว่าเวลามันมี sin หารกันก็เอา sin x ตัดกันแล้วเหลือสามส่วนห้าเอกลักษณ์ตรีโกณจริงๆไม่มีของแบบนั้นนะครับ เราไม่สามารถเอา sin สาม เอ็กซ์ ไปไปตัดกับ sin ห้า เอ็กซ์ แล้วเหลือสามส่วนห้าแบบแบบตอนที่ทำในลิมิตได้ ในในลิมิตเรามีข้อยกเว้นไม่ใช่ข้อยกเว้นเป็นเป็นสูตรของลิมิต ซึ่งเป็นจริงเฉพาะต่อเมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์เท่านั้นนะครับในกรณีทั่วไปเนี่ย sin สาม เอ็กซ์ ส่วน sin ห้า เอ็กซ์ ตัดกันไม่ได้ ดังนั้นก็ต้องค้างไว้อย่างนี้ไม่ไม่มีวิธีที่จะลดรูปได้นะครับ ดังนั้นก็ต้องทำไปตามปกติดังนั้นอนุพันธ์ของ sin สาม เอ็กซ์ ส่วน tan ห้า เอ็กซ์ เนี่ยก็จะต้องอยู่ในรูปอนุพันธ์ของผลหาร โดยที่เดี๋ยวเราจะเรียกตัวนี้ว่าตัวบน แล้วก็ตัวนี้ว่าตัวล่าง โอเคนะครับอ่ะก็ต้องรื้อฟื้นอนุพันธ์ผลหาร เราก็จะได้ล่างดิฟบนลบบนดิฟล่างใช่ไหมฮะ ล่างคือ tan ห้า เอ็กซ์ ดิฟบนก็ติดไว้อย่างนี้ก่อน d by dx ของ sin สาม เอ็กซ์ ลบบนบนคือ sin สาม เอ็กซ์ เฉยๆที่ไม่ทำอะไร แล้วก็ดิฟล่าง เป็น tan diff tan ห้า เอ็กซ์ อย่าลืมตัวส่วนนะครับ ส่วนล่างกำลังสอง เป็น tan ห้า เอ็กซ์ ผมขอเขียนให้กระทัดรัดนิดนึงก็คือเป็น tan กำลังสองของ ห้า เอ็กซ์ ละกัน แล้วเดี๋ยวตัวล่างเราจะไม่ได้ยุ่งกับมันละ เพราะว่าไม่ได้ต้องทำอะไรอีกนะครับ บรรทัดนี้ที่เราทำมาก็คือสูตรอนุพันธ์ผลหาร ถัดมา ก็ ทำอนุพันธ์ทั้งหมดที่เหลือให้เสร็จนะครับ ก็จะมี diff sin สาม เอ็กซ์ กับ diff tan ห้า เอ็กซ์ แต่ละตัวเนี่ยมันมีความซ้อนกันอยู่ก็คือ เราจะได้ เปลือกนอกเป็น sin แล้วก็ข้างในเป็นก้อน สาม เอ็กซ์ ตรงส่วนของ tan ก็คือข้างในเป็นก้อน ห้า เอ็กซ์ โอเคนะครับ เราจะทำเปลือก ชั้นหนึ่งก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยค่อยทำไส้ สาม เอ็กซ์ กับ ห้า เอ็กซ์ นะฮะ อันนี้คือเขียนแบบละเอียดยิบมาก ชั้นถัดมา tan ห้า เอ็กซ์ ผมคิดว่าควรต้องวงเล็บแล้วล่ะ diff sin ได้ cos นะฮะ เป็น cos ที่ติดไส้ในเป็น สาม เอ็กซ์ ไว้เฉยๆ อืม วงเล็บไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่เนาะตรงนี้ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวท่อนหลังเนี่ยจำเป็น ก็จะเป็น cos สาม เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็ d by dx ของ สาม เอ็กซ์ แบบนี้ ลบ sin สาม เอ็กซ์ ลอกลงมาเฉยๆนะครับ diff tan ได้เลยเอ่ย diff tan ได้ sec กำลังสองไส้ในเหมือนเดิมเอาไว้ก่อน sec กำลังสองของ ห้า เอ็กซ์ แล้วก็ d by dx ของ ห้า เอ็กซ์ แบบนี้นะครับ บรรทัดมันยาวนิดนึงนะฮะ อย่าลืมว่าต้องมี ตัวส่วนเป็นตัวหารอยู่นะครับ บรรทัดนี้ที่เราทำมาคือกฎลูกโซ่นะฮะ โดยที่ ใช้อนุพันธ์ของ sin กับ tan ครับสองอย่าง ถัดมาเราก็จะมา จัดการไส้ในขั้นขั้นข้างในสุดก็จะเป็น สาม เอ็กซ์ กับ ห้า เอ็กซ์ นะครับ คู่นี้ก็จะเหลือ สาม กับ ห้า พอเป็นค่าคงที่เราก็ดึงมาไว้ข้างหน้าก็จะเป็น สาม tan ห้า เอ็กซ์ cos สาม เอ็กซ์ ลบกับ sin สาม เอ็กซ์ อ่ามี ห้า อยู่ข้างหน้าด้วย ท่อนนี้ได้ ห้า นะครับ ดึงมาไว้ข้างหน้า sin สาม เอ็กซ์ sec กำลังสอง ห้า เอ็กซ์ แล้วทั้งหมดหารด้วย tan กำลังสองของ ห้า เอ็กซ์ โอเคนะครับ อนุพันธ์ ตรงนี้ที่เราใช้ก็คืออนุพันธ์ของ cx <laughs> เท่ากับ c เฉยๆ เป็น d by dx ของ cx เท่ากับ c แบบนี้ดึงคือดึงค่าคงที่ออกมานะครับ แล้วก็ถ้าใคร ยัง ไม่สุดนะฮะอยากอยากจะจัดรูปต่อก็ได้เพราะว่าเราจะเห็นว่ามันมี tan ห้า เอ็กซ์ ซึ่งน่าจะไปตัดกับ tan กำลังสอง ห้า เอ็กซ์ ที่เป็นตัวส่วนได้อยู่ แต่ว่าผมจบแค่นี้แล้วกันนะครับ ใครอยากเขียนลงมาอีกก็ก็ตามสะดวก โอเคนะครับ